บัด นี้ ตอนนี้สมมาตรแม่ ขัง เสียคำสิออกกำหำที่เคยให้แก่มาหมูน้อยบ่ได้เลี้ยง ยังก็ต้องขวดเนื้อของคุณแม่จนเมิดกายลูกสาวไปมันรักนี้จังแม่นดีก็ใจเอื้อยต่อจากนี้เมื่อยปันใดก็สิสู่เพียนปันใดเพียปันใดก็สิฟ้าสวงใจดีจันทามันลักหนีจากบ้านมุนสิได้คอยพูนเดียว ฮอดบอนเบี้ยวจะต้องเบี้ยวสิเบี้ยวบ่ทันแล้วบัดนี้ฮอดบอนเบี้ยวจังสิเบี้ยวบ่ทันเที่ยวดอกทางเสียต้องเรียกขามันดาเพื่อให้มูลของไว้ให้ใหญ่เตรียมละเข้านี่จนไหลน้องออกนอกปากโอ้ยยากแต่ไหนยากแต่ให้ใหญ่หน่อยมันนั่นสิบ่พอ ในเถื่อนี้สิทำดีบ่ย่อทอปอล้อแม่จัดแจงแบ่งมูลมังให้ฉันจังสิขอดอกเศร้า ในตอนนี้ฉันนี่พ้นผู้แสดงสิขอมูลจากแม่ดอกมันดาแม่พระคุณดอกบนเก่า เอาจนมืดเอาจนเสียงให้คือคำบันเขียนขีดเอาไว้ให้ใหญ่ล้นให้น้อยบ่ให้เต็ม สาวจันทีก็จึงว่าคุณแม่เอ้ยบ่ต้องทุกข์ยากแค้นแน่นอังกันอดสู โอ้ยแม่นคนลือกว่าเสียงผู้ซาดังกว่าเสียงฟ้าย้อนลูกสาวคนหลาแลนน้ำสายบ่เว้าแม่ถึงจังไหนก็แล้วแต่จันที่ยังอยู่โจโกอย่าไปห่อนดอกหวนคือเฮือง แม่เอ้ยลูกที่ขอรับเลี้ยงจนคุณแม่นั่นเป็นพี่สมบัตินี้หุ่นมังสิเบิ่งแทนเอาไทยแม่นเครื่องใจกายแม่นเครื่องใจ ก็อย่าให้ถึงเสียใจก็อย่าโศกโลกดีนี้บ่พ้นนั่นความเศร้าเหงาหรือไทย ม เมื่อวันดีมือนี้ให้มืออื่นเงามือเฮือสุขเรื่องความเมียความทุกข์บ่แน่นอนดอกแดนแต่ แม่เอ้ยความพอใจของน้องจังทำดีจังทำตัวเป็นคนสัวลักเอาผัวบ่เว้าเจ้าอย่าไปของนั่นเจียวน้ำนะแม่เอ้ยข้าน้ำนมและข้าวน้ำอย่าไปห่วงดอกห่วงถึงสลึงเดียวอย่าเสียดายสัตว์เหีย สัตว์เหือไปแต่เพียงน้อยจงรักษาใบรอยคือจัน ที่ผู้สูงค่าส่วนว่าอีจันท่าถือว่าตายแล้วก็แล้วขอเจ้าจงเสื่อนสวง แม่เอ้ยจงทำใจเปิดกว้างอย่าแค้นขับนั่นใจคอพอกันเทียคนโกงให้ปล่อยไปเจ้าตามเรื่อง เสียชื่อเสียงอีเสียหน้าเสียศักดาพองเสียเกียรติบ่ถือเสียเลือดเนี่ยบ่ท้อเสียเลือดเนื้อแม่นเสียได้กับบ่ตายนะอายย้อนคนเว้าเพื่อนอย่าไปตื่นทรงเขินเด้อแม่เด้อเว้าบ่เกิน3 วันเข้าเรือเข้าเมื่อยข้างกะเศร้าเว้า กินข้าวเฮาพี่ดอกหน้านอนเอาดอกอีเมียอย่าไปเงืดอย่าไปแค่อย่าไปอย่าสะไปสะเอื่นประเดี๋ยวเจ้าสิป่วยใจ ธรรมดามากไม่บ่ฮ้อนร้อนนั่นไก่โกไก่จริงลาตกวังกำพามันไปกันจังใดกันไก่บ้าน แหนงสุมวนของเขาอยู่ในเงินมอบคอยสามูลมั่งหยังมอบให้คอยอีจันที่ผู้น้อยสิพาเจ้านั้นมั่งมี ว่าจังไดล่ะแม่เจ้าได้ยินบ่ลูกสาวจ้าโอดพวกใครว่าจ้าบอกมาอย่าอำเอิม เรื่องมูลมั่งที่ฉันเว้าตนของเจ้าเรื่องมูลมั่งที่ฉันเว้าจำเอาสาแล้วให้แบ่งเรื่องของหักของแพงอันมูลมั่งมูนี่ปันคอย อย่าอยู่นานนานละนาอีแม่